Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวช็อปเปอร์คุงมาต่อกับ God of War ดึงไม่มีปีก <laughs> มีอยู่แล้วโอเค โอเคต่อกับ God of War 2นะเราอยู่ไหนนะเนี่ยรู้สึกว่าเราไปได้ไอ้เต้าอะไรนะเป็นเขาไว้เปิดประตูมาใช่ไหมนะฮะโอเคกลับได้ละทีนี้ ตรงนี้เก็บไปแล้วคุณหลอกดาวไม่ได้หรอก โอเคนะคราวนี้เราก็ยังคงตามหาพี่น้องโชคชะตานะก็คือเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังแล้วกันพี่น้องไอ้ Sister of Fate นี่คืออะไร Sister of Fate นะมีอยู่ทั้งหมด3คนเป็นพี่สาวพี่สาวคนโตพี่สาวคนกลางแล้วก็น้องแล้วก็น้องสาวคนเล็กนะฮะซึ่ง3คนเนี้ย จะเป็นคนที่ควบคุมโชคชะตาของโลกของมนุษย์ทุกคนบนโลกเข้าใจไหมฮะก็คือว่า โดยที่พี่สาวคน เขตรถเดี๋ยวโอเคโดยที่พี่สาวคนโตนะจะเป็นคนที่ เรียกว่ายังไงคือเป็นคนสารได้ทำให้มันมีด้ายออกมาเป็นด้ายซึ่งด้ายพวกนี้มันคือด้ายแห่งโชคชะตานั่นเองนะก็คือว่าจะเป็นชะตากรรมของคนเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นน้องๆหรือเป็นพี่ก็ตามจะอยู่ในโชคชะตาในด้ายพวกนั้นซึ่งมันจะออกมาพันๆกันใช่ไหมฮะเสร็จแล้วพี่สาวคนกลางจะเป็นคนแก้คอยแก้ให้แบบว่าให้มันแบบเป็นเส้นตรงนะฮะเสร็จแล้วน้องคนสุดท้องจะเป็นคนตัดก็คือว่ามันจะเหมือนกับวัฏจักรชีวิตคนเราคือเกิดแล้วก็โตแล้วก็ตายใช่ไหมฮะก็คืออย่างนั้นนะคือเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ว่ากันไปนะ มันเป็นตำนานเขาอะนะ ความเชื่อเขาอะซึ่ง Sister of Fate ก็มี3คนเดี๋ยวดูกันว่าจะว่าหน้าตาเป็นไงบ้างอะเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันตอนนี้ก็เข้าบูก่อนแล้วกัน โอ้โหตรงนี้รู้สึกเดี๋ยวเราอบเราเท่าไหร่แล้วเนี่ย 5,000 นะ ไม่พอ จับอันนี้ก่อนอะไม่อยากอัพท่า Earthquake อะ เพราะไงก็ใช้ท่านี้ท่าเดียวนะ Earthquake คงไม่ได้ใช้เท่าไหร่ละครับเก็บไว้ก่อนโอเค ตรงนี้อีกแล้ว monster มาจัดมากันอีกแล้วสวัสดีครับ
To reach our sacred temple, Kratos.
เจ้ามีทางไปถึงวิหารเขาเราได้ล็อกไม่มีทางไม่มีทางเหรอไม่มีทางเหรอ จึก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 เฮ้ยงานจะเยอะหน่อยสิ ฟาดฟาดทำไมฟาดไปฮือฮือฮือ ปัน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 ฮือ อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ ฮือจ่อฮือฮือ spark spark ช่วงนี้มีอะไรใช้ให้หมดเดี๋ยวโดนมันทับ spark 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 ฮือ spark spark คายหมดทุกคน300ฮิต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 300 400ฮิต400ฮิตแล้ว400ฮิตแล้วอย่าพลาดอย่าพลาดมาอีกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเฮ้ย400ฮิตอ่ะเกือบ500อ่ะโอ้โหไม่น่าเลยอ่ะมาช้าลูกน้องคนนี้ มาช้าพวกมึงเนี่ย เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้หมดยางหมดยางมันจะถึงกูแล้วนะมันจะมาถึงกูแล้วนะเดี๋ยวหมดสิหมด แหม เมื่อกี้แม่เกือบ500ฮิตนะโอ้แหมเสียดายจริงๆมันมาช้าเนี่ยศัตรูไม่เคยได้ดั่งใจพี่เลยอะ คือแบบอะไรนะแบบคือตอนเล่นเฉยๆอะโอ้โหมากันเยอะแบบเดินมาให้เราตีเล่นพออีกตอนเราแคสเกมนะมึงไม่เคยเดินมาให้กูฟันเลยพวกมึงเนี่ยกวนตีนกูนะสวัสดีครับ อ๋อน้องๆอย่าลืมเย็นนี้อย่าลืมกินข้าวแล้วแปรงฟันนะครับน้องๆเคโตสขอเตือน <laughs> ก็นึกภาพไม่ออกนะถ้าเคโตสแบบมาเตือนน้องๆให้แปรงฟันน้องๆอันนั้นน้องจะแปรงไหม คือถ้าน้องไม่แปรงพี่เชื่อว่าน้องจะโดน เงี้ย แล้วก็ฮึปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยแน่ๆอะไรเงี้ย เป็นดีของพ่อแม่นะอย่าลืมเพิ่งผ่านวันพ่อมาตอนนี้พี่ถ่ายเทปนี้ก็ประมาณช่วงวัน พ่อนะวันที่ 5
You know not what you do.
เคโตจะรู้ไหมสิ่งที่ทำไปคืออะไร
There are things far more important than your revenge.
มันมีอะไรที่มากกว่าที่เจ้าจะแก้แค้นตอนนี้ ไม่สน
Zeus did what he must to protect Olympus.
ซุดเขาทำสิ่งที่เจ้าที่ต้องทำ ขอเปิดกล่องก่อนอย่าพึ่ง อบฟรีนี่
Gaia speaks nothing but half-truths and falsehoods.
เฮ้ยพูดมากจังเว้ย พูดมากจังเว้ย รำคาญ พังซะ
The Titans are not to be trusted.
ไม่ต้องพูดแล้ว ฮือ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  ฮือฮือ
He knew Zeus feared the destruction of all he stands for.
พูดมาก อาทิตย์หน้าก็พยายามเตือนเรานะว่าอย่าไปแก้แค้นเลยมันไม่จำเป็นนะอะไรเงี้ยโอเคมาดูเทพฮาเดสเทพเฮดิสฮาเดสอะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่จะเรียกนะคือพี่ติดเซนเซย่ามาเรียกว่าฮาเดสอะไรอย่างงี้นะขออภัยถ้าน้องเรียกเฮดิสพี่ก็ขอโทษจริงเทพเจ้าแห่งโลกใต้พิภพนะฮะGod of Underworld โอเคต่อไปนะฮะ เฮลิออสเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์ช่วยเราเคยช่วยไปแล้วใช่ไหมภาค Chains of Olympus จะได้ไหมฮะช่วยไปแล้ว คือเผื่อน้องๆสงสัยว่าแล้วเราไปช่วยมันตอนไหนใช่ก็คือตอนที่เราเอาม้าขี่ไอ้เกวียนม้าลงไปอ่ะพอมันคอขับลงไปเสร็จเราก็ตกจากเกวียนใช่ไหมซึ่งไอ้เกวียนนั่นน่ะมันจะไปหาเจ้านายมันเองก็คือมันจะพาขึ้นมาเองอ่ะเราไม่ได้สนใจเราก็ไปเจอแอตลัสกับเจอันนั้นต่อนั่นแหละ คนนี้โพไซดอนเทพเจ้าแห่งท้องทะเลนะโพไซดอน อ่างอบนวดเอ้ย ไม่เคยไปนะไม่ต้องถามพี่มันเป็นยังไงซุดนะ King of God ราชาแห่งเทพเจ้านะ King of God สูงสุดอาทิตย์หน้าฟันไปเมื่อกี้ช่างมัน เอเลียสนะฮะเทพเจ้าแห่งสงครามที่ร่วงหล่นที่พ่ายแพ้แก่เราฮะกาก ฟันทิ้งใช่ไหม ฟันไม่ได้ด้วยปะโถเว้ย โอเคไปต่อดีกว่า อีกหนทางอีกยาวไกล มีกล่องตรงนี้1กล่อง2กล่อง ต้องสไลด์ข้างไปเจอจุด save เยี่ยม โอเคโอเคตรงนี้ไม่มีอะไร อะไรที่ข้ามไปก็ข้ามไปเถอะครับน้องๆไม่ต้องซีเรียสหรอก เยอะแยะนะ ShopperKung ข้ามทุกอย่างที่ขวางหน้าอยู่แล้วเลย <laughs> มันก็มีบ้างที่มันลืมมันไม่ต้องมีคำบรรยายหรอกพี่เชื่อพี่เล่นจบไม่ต้องห่วงเล่นแค่ hard เองไม่ถึงเล่นไม่ได้เล่น Titan Mode ซะหน่อย อะไรหรือน้องเล่น hard ไม่ผ่านโอ้ยกากล้อเล่นล้อเล่น น้องจะร้องไห้แล้วช็อปเปอร์คุงด่ากากอะทำไม ไม่หรอกครับเรื่องการเล่นเกมนี่มันไม่มีคนเก่งคนกากหรอกครับมันสนุกอะเราถ้าเราชอบเราติดตามเรารู้เนื้อเรื่อง คือสำหรับส่วนตัวพี่อะถ้าเกิดว่าน้องๆรู้เรื่องราวรู้ความเป็นมารู้ character รู้ตัวละครรู้อะไรพวกเนี้ย พี่ว่าแล้วน้องๆมา cast ให้พี่ดูอะพี่ว่ามันดูสนุกสนุกกว่าที่จะดูคนเก่งๆเล่นอีกนะจริง คือบางทีเราไม่ต้องโชว์เทพอะเราโชว์แบบสิ่งที่เรารู้เรานำเสนอสิ่งที่เราชอบอะจะสนุกกว่านะดีกว่าไปโชว์เทพจริง นะฮะ เพราะว่าพี่ชอบเห็นน้องๆหลายคนชอบมาบ่นมาว่าไม่รู้จะ cast เกมอะไรดีพี่อะไรเงี้ยเอาจริงน้องๆเล่นเกม8บิตและสนุกจริงๆพี่ก็ดูอ่ะ จะลงมาตรงนี้ทีเดียว ตรงนี้ ต้องใช้ไซเรน Sister of Fate ต้องการ อะไรนะ sacrifice การบูชายัญด้วยไฟโอเค ซึ่งนี่ต้องใช้เมดูซ่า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  หลบ เฮ้ยแต่พลังเวทจะหมดแล้วอ่ะ โอ้ยเข้าหูแสบแก้วหูเลยทีเดียวจะ บอก บอกจะ ทีมไปไหนวะนี่กูทีมอะไรของกูเนี่ย เปิดก่อน นั่นแหละ จริงไม่ต้องแช่แข็งก็ได้ไงฟันให้มันถอยไปก็ได้พี่ลืมไป อุ้ย แก้วหูกู ไม่ต้องมาก๊อตทาเลนตรงนี้ เอาไหมจะเอาไหม ไม่โดนไม่โดนไม่โดนกู บิดอยู่ถอยไปถอยไป ไม่ถอยอ่ะมันไปไม่โดนเลยอ่ะ บล็อกโอเคไม่ต้องไม่ต้องมันตันไว้งั้นแหละ อย่ากรีดนะโอ้โหเข้าหูอีกแล้วแสบแก้วหูทีเดียวบล็อก จะกรีดเลย หยุดกรีดสักทีเถอะขอร้องนี่รำคาญนะเนี่ยเรื่องไอ้กรีดเนี่ยบล็อก ถ้าจับนี่มันจะถอยอ้อมันจะสไลด์ไปโอเค ใช้วิธีจับก็ได้ไงจับเอาก็ได้ หลบโอ้ยหลบไม่พ้นอีก อย่ากรีดได้ไหมเนี่ยคนมันรำคาญนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ยอยู่ตรงนั้นแหละไม่ใช่ครับอย่าขยับหยุดอย่าขยับ ดีมากเอ้า เฮ้ยไม่โดนได้ไงไม่โดนได้ไงเมื่อกี้เห็นไหม เห็นป่ะมันไม่โดนอ่ะ อย่ากรีดอย่า เข้าหู อุ้ยแสบแก้วหูทีเดียวบอก คือไม่ต้องไปเคาน์เตอร์มันเพราะมันไม่จำเป็นต้องฆ่ามันไงเข้าใจไหมต้องฆ่าด้วยการ sacrifice เท่านั้น ไปถอยไปนั่นแหละดีมาก พอยังพอแล้วนะเรียบร้อยไม่ต้องใช้เมดูซ่าก็ได้คือจริงถ้ามีพลังเวทให้ใช้เมดูซ่าในการแช่แข็งแล้วก็มากดสวิตช์เอานะฮะจะง่ายกว่า แต่พอดีเวทพี่หมดอะนะช่วยไม่ได้ ช่างมันเถอะ ใช้เยอะไปหน่อยเมื่อกี้ นะนี่หน่อยบอกแล้วมันทำได้หมดแหละเกมเขาวางระบบมาดีโอ้โห ดำดิ่งในสายเลือด โอ้โหนี่คือต้มเลือดหมูนะครับน้องๆไม่ใช่เลือดของมนุษย์นะฮะเป็นต้มเลือดหมูนะ มันก็ไม่ต่างกันนี่เนาะต้มเลือดหมูเลือดเลยน้ำแดงก็ได้ กลัวบางคนแบบอุ๊ยกลัวเลือดมีไหมน้องๆกลัวเลือดถามจริงกลัวเลือดกันไหมเนี่ยอยากรู้เหมือนกันนะเด็กสมัยนี้กลัวเลือดกันหรือเปล่า คือพี่ก็ไม่เคยเห็นแบบเลือดแบบกระฉูดมาเป็นเส้นๆแบบในหนังนะแต่ว่า ไอ้มีดบ่งมีดบาดอะไรก็เคยโดนมาแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ เลือดพุ่งปี๊ดๆก็ไม่เคยเจออะไรเงี้ย เลือดไหลแฟลตออกมาก็เคยเจอบ้างเป็นบางครั้ง นี่ก็พูดอะไรเนี่ยเดี๋ยวลงมากันจะเพิ่งขึ้นมา ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรโอเคขึ้นก็ได้วะ จะงอกปีกทำไมเนี่ยอันแน่ นี่เดินมั่วๆเลยนะเนี่ยบอกตรงว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเดินมั่วๆเขาเจอกล่องเฮ้อ ซ่อนกูไม่ได้หรอก โอเคสู่วิหารแห่งน้ำแข็ง รู้สึกว่าตรงนี้ใช่ไหมที่ว่าพี่เคย พี่คือจะบอกว่าอันคลิปคือพี่เคยไปมีน้องชื่อน้องกอล์ฟ Fuck in my heart เขามาชวนพี่ไปเล่นเขามาชวนพี่ไป ไป cast ด้วยอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกตรงนี้มั้งไปดูคลิปเขา ไม่ว่าพี่ไม่พูดถึงแล้วกัน ไม่เกี่ยวกับคลิปพี่อะเนาะพี่ก็จะเล่นกับพี่ของพี่นะเอาไว้พ่นไฟไปก่อน เย่แล้วก็จะได้อันนี้มานะฮะซึ่งจริงๆตรงนี้เราเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการทีหลังเราเอาทีละอย่างก่อนตรงนี้จะเล่นเยอะหน่อยอ่ะมีจุดให้เล่นเยอะเลยตรงเนี้ย ใช้เวลาเล่นนาน ดึงนี้เอ้ยลืมไปต้องขึ้นนี่ก่อน ฮึฮึฮึทายากอีกแล้วฮูจอฮูจอฮูจอ3 องศาเคโตสรอบทิศทางสราว ตรงนี้ต้องทำฟันให้มันมีแสงออกมานะจะได้ใช้สะท้อนแสงได้ สักอะไรตรงนี้ ฮึย่าจอฮึ ฮึ ฮึจะ จอฮึ ฮึ ฮึจะจอ ฟันให้หมดก่อนแหละ คือจริงมันฟันแค่อันเดียวก็ได้แต่ว่าเราฟันทุกอันเพราะมันได้อบเช่นนั่นแหละ ใกล้ได้แล้วนี่ใช่ไหมเอ้าเหลืออันหนึ่งนี่วะ ไม่เราจะลงมันทำไมเนี่ยโอ้เผลอขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ฮึ ฮึ ย่อนี่ไงเหลืออันตรงนี้อันหนึ่ง อ่ะ อันนี้ป่ะอันนี้ด้วยนะ มันได้อบฟรีไงคือหลักๆที่ต้องการคืออบฟรีไม่ได้ต้องการจะให้มันมีแสงหรอกขี้เกียจไปงั้นแหละ ทีนี้เราก็ดันเจ้ากระจกนี้นะมันคือกระจกนะน้องคิดว่าจานดาวเทียมไม่ใช่มันคือกระจกนะใช้ส่องแสง นี่นะเพื่อจะเอามันละลายน้ำแข็งเดี๋ยวหาจุดก่อน สักทีหนึ่งแหละจำไม่ได้จบป่ะ ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่มีดันเร็วๆบ้างหรอวะไม่อยากถีบอะถีบแล้วมันไปเร็วเกินไปไงเข้าใจไหม ตรงเนี้ย อ่ะตรงไหนอะ เฮ้ย แสง อ๋อมีแสงมาตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราต้องมาหมุนอันนี้ต่อนะใช่ไหม ไอเราก็จำไม่ได้ไง เดี๋ยวดูก่อน มันต้อง หมุนกระจกตรงกลาง ไป หนึ่ง ตรงกลางนี่1 2 3 4โอเคหมุนไปหมุน4รอบกระจกตรงกลางหมุน4รอบ คำนวณกันต้องคำนวณ1มันถึงวะ2 3 4โอเค แล้วก็หมุนกระจกบนอีก1 2โอเค ไม่รู้ว่าหมุนไปมั่วไปงั้นนั่นแหละเดี๋ยวมันก็มีอย่างนั้นแหละเยอะแยะให้ทำ1 2โอเคนี่เรียบร้อย ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบ เพขึ้นทำไมเนี่ยฮะ แล้วเพมึงจะขึ้นทำไมเนี่ยกูงงมากเลยเนี่ย แล้วกูจะดันแล้วจะดึงทำไมวะเนี่ย เอ้ย ฉันจะมั่วแล้วช็อปเปอร์คุงก็ โอเคอันนี้นะฮะ แล้วก็เผาทุกอันเลยนะครับไม่ต้องซีเรียสว่าต้องเอาทางไปสิ่งนี้มันให้เราเผาไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้จะกดติมันให้เราเผาตรงประตูซึ่งพอประตูเสร็จก็เปิดไปได้แต่ว่าพี่จะเปิดทุกบานเนี่ยต้องการไอเทม โลภเนี่ยเอาง่ายๆโลภมาก นี่ไง มันต้องมีอ่ะ คือ สงสัยคือเพลงมันจะมันไปไหนเนี่ย <laughs> น้องๆพี่อาจจะลดเสียงเกมลงนะลงเยอะมากอ่ะเพราะว่าเกมเพลง God of War ดังมากเกมเสียงเกม God of War มันดังมากนะ คือตอนนี้เพลงแม่งมันมากอ่ะมึงจะมันไปไหนเนี่ยเพลงเนี่ยฮะ ยังไม่ตีเหี้ยอะไรเลยเนี่ย อันนี้หมุนไปไม่เจออะไรอ่ะหมุนต่อไป ปึ๊บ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 เฮ้ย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 กลับมาสิเฮ้ยเฮ้ย เล่นอะไรเนี่ยเคโตสหมุนมา อ๋อมันซ้อมมันสุดแค่นี้ โอเคกูยอม หมุนออกขวาก็ได้วะเฮ้ย นิสัย เอาติดอีกติดอีกเอา ติดอะไรเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาคุมไม่ถูกทางเดี๋ยวมันหมุนยังไงของมันเนี่ย อ่ะติด โอเครู้สึกว่าเราจะต้องใช้วิธีอื่น เพลงจะมันไปไหนเนี่ยฮะ เพลงจะเย็นหน่อยเพลง รู้สึกว่าเราจะต้อง นี่คือจำโอ้ตรงนี้คือจำไม่ได้นะเนี่ย ดันมันได้แค่นี้ ไม่ว่าเราต้องดันพวกนี้อีกเหรอ เดี๋ยวดันพวกนี้ไปก่อน มีแสงตรงไหนบ้าง มีตรงไหนบ้าง ไม่รู้ทำไมมันจำตรงนี้ไม่ค่อยได้เลยมันขี้เกียจจำด้วยอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนะขอนึกสภาพห้องนึกสภาพวิธีผ่านนี่มันมีแสงตรงนี้อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน รู้สึกว่ามันจะต้องแบบอะไรนะมันต้องหาจุด reflection ไปเรื่อยๆอ่ะ แมงตาลอีก โอ้ตายแล้ว ดันกลับไปนู่นเลยทีนี้ โอเคแป๊บหนึ่ง อ่ะมีอะไรด้วยอ้าวสวัสดีเพื่อนอ้าวน้ำแข็งน้ำแข็ง <laughs> เอื้อเอื้อเอื้อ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 โอ้ยมองไม่เห็นอย่า เอื้อ เรียบร้อยโอเค รู้สึกว่ามันต้องดันไปหลายๆจุดอะมันเหมือนกับว่ามันต้องหา reflection ไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะน้องๆแป๊บนึงนะ บอกตรงว่า ไม่มีประโยชน์เลย <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอเค เดินไปขวาอีกไม่ได้งั้นว่าเราต้องมีการหมุนสวิตช์นี้ใช่ไหม หรือเปล่าวะ แป๊บหนึ่ง คือคนมันไม่ได้มาหลายปีอ่ะมันก็ลืมจริงๆนะน้องๆโอเคหมุนมาได้แล้วนั่นแหละมันติดอะไรวะสรุป กูงงมากเลยเนี่ย <laughs> คือแบบเกมพวกเนี้ยคือพี่ไม่ได้ไม่รู้กี่ปีจำไม่ได้เพราะว่าพี่เล่นรอบสุดท้ายประมาณ กี่ปีว่าตอนพี่อยู่ปีไหนนะจำไม่ได้อะลืมมาแล้วอะ ปีหนึ่งมั้งรู้สึกเล่นครั้งล่าสุดอะเพราะว่ามันเลยค่อนข้างจะแบบ ว่าลืม
Let the rage of the Titans fuel your blades, Kratos.
จ้ะไททันมาแล้วจ้ะรู้จะรู้ อ่ะ ก็คือแบบว่า ก็อย่างที่เคยบอกบ่อยๆอ่ะคือแบบมันก็ลืมอ่ะมันไม่จำเป็นต้องจำอะไรพวกนี้มันอย่าไปจำเลยเพราะว่าถ้าจำแล้วมันเดี๋ยวมันก็เสียเวลาเปล่าๆอ่ะเรามานั่งเล่นเอาเรื่อยๆก็ได้ ปัญหาตอนนี้พี่คงคือเพลงแม่งมันเหลือเกินเนี่ยเพลงมึงจะมันไปไหนเนี่ยมึงมันเกินไปแล้วเนี่ย ไม่ตีตัวอะไรเลยเนี่ย กระจกวันดีกระจก ปึ๊บ เผาครับเผา เนี่ย มีตัวอะไรข้างในไหมมี น้ำแข็งแปลกๆเลย <laughs> มันบั๊กอะไรหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย บอกไม่เข้าครับไม่เข้าคุณหรอกครับ กดผิดปุ่ม กดผิดปุ่มกดการผิดปุ่มมาเนี่ยบอกอู้จะ เทพแล้วเกิน skill เรา เป็นไงความแรงบอกตรงๆว่าแรงม่วง มานาไม่เอาเต็มแล้วไม่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว นะมึงต่อเพลงครับมึงจะมันไปไหนเนี่ยเพลงเนี่ยฮะ โอเค อีชเผาฮะพอดีประตูจะเปิดได้แต่พี่สงสัยจำไม่ได้ว่ามันถ้ามันดึงมันสุดๆมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ แป๊บนึง ตันขึ้นมาก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ จะว่าไงต่อดีอะ คือเลือก Sister of นี่กระสุนแล้วนี่ว่ะ แล้วเพื่ออะไรเนี่ย ช่างมัน มัน <laughs> ไม่มีอะไรแล้วเนาะใช่ไหมจำไม่ผิดไม่มีอะไรเนาะโอเคข้ามไปแล้วกันเรื่อง Sister of Fate ก็พอน้องๆลองไปหาอ่านตามพวก ไอ้พวกวิกิของพวกเทพเจ้าในตำนานอย่างไรอย่างเงี้ยมันจะมีนะเรื่องของแบบพี่น้องแข่งโชคชะตาที่ว่า คนนึงจะ พันจะปั่นได้คนนึงจะปั่นได้คนนึงจะจัดได้อีกคนนึงจะตัดได้อะไรเงี้ยจำได้ จุดว่าได้อะไรกันแน่ไม่รู้ จำหาไปไหนเนี่ย แมลงมาแล้ว จำได้ว่าพี่เคยดูการ์ตูนเฮ้ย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 มานี่เลยคว้างระเบิดไปแล้ว มานี่เลยคว้างระเบิดไปแล้ว เอาเนี่ยเอาน้อยหนาไปทีดิ น้องมาถามนะว่าพี่ ShopperKung เล่น SF หรอเล่นไงเคยเล่นสมัยก่อนเมื่อแต่ก่อนนู้นนะฮะ สมัยมันยังแบบอะไรนะยังใหม่ๆอยู่เลย ต้องไปฟันอันนี้ก่อนรูปปั้นไม่ใช่รูปปั้นลังพวกมันก่อน ปึ๊บ อย่าตามมาสิโหเยอะมากแมลงสัตว์กัดต่อยแมลงสัตว์กัดต่อย ถอยไปถอยไป คือ SS บอกตรงพี่เล่นแล้วพี่บอกตรงว่าเกมมันกาก <laughs> ไม่ว่าเลยครับก็คือมันก็หายากไงแบบว่าเกม FPS ของไทยเราช่วงสมัยนะ พี่ยังขำไม่หายกับเพื่อนพี่เลยคือแบบอะไรนะ FPS ใช่ไหมไอ SF ใช่ไหมมันแบบมันอะไรนะมันแบบมันประกาศตัวเองใช่ไหมว่าอะไรนะ FPS อันดับหนึ่งของประเทศไทยอะไรใช่ไหม ก็มึงมีอยู่เกมเดียวอ่ะมันก็อันดับหนึ่งสิว่าไอสัตว์อะไร <laughs> ใช่ไหมน้องๆคนไหนที่เคยเล่นสมัยก่อนนู้นใช่ไหม อันนั้นจะเคยรู้อันนั้นจะเคยเห็นแต่เดี๋ยวอันนี้ก็คงเป็น Point Blank ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เป็น Point Blank พอแบงพี่ก็เคยเล่นนะเล่นสมัยที่มันยังเป็นยังเล่นผ่านอันนั้นอยู่เลยเล่นปกติยังไม่อยู่ใน G Arena เลยซ้ำอะไรเงี้ย ก็ว่ากันไปนะฮะ ไม่ต้องมาขอเล่นไม่ต้องมาชวนเล่นนะพี่ขี้เกียจเล่น คือถ้าพี่อยากเล่นพี่จะเล่น Call of Duty มากกว่าไงอะไรเงี้ย ถึงแล้วฮึบ เลี้ยวนี่เลี้ยวนั่นอ้าวมีของไม่เอาเฮ้ยนี่เลือดเก็บของฟรี โอเค วนกันที่เดิม ไม่ต้องมาชวนเล่นเพลงจบแล้วที <laughs> เพลงกว่าจะจบปะโถเอ้ย ไม่ต้องมาชวนเล่นนะพวกไอ้พวกพอยแบงค์อะไรพวกนี้พี่ขี้เกียจที่คือไม่ใช่ขี้เกียจเล่นหรอกมันไม่มีเจออีกแล้วเหรอ โอ้โหมึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้ว จับอู้ สปาร์ค ซึบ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 พอละเยอะไปเยอะไปโอ้ยโอ้ยบล็อกบล็อกจับ ปัด สับหน้าหน้าสะบัด โอ้ยบล็อก เอสเอสเอสโอ้ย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 เอสเซฟ เสียบเสียบเสียบ มึงยาวมาเยอะสิลูกน้องไอหมาน้อยมึงเนี่ยกูกลัวมันโตแค่นั้นแหละปัญหานั่นไงกูว่าแล้วมันโตมาอีกแล้ว จึก ฮึบ ปัดหน้าปัดหน้าปัดหน้า ไททันบวกโคนอสสุดยอดแห่งท่าไม่ตายอยู่แล้ว ฮึบเสียบหน้าเสียบหน้าสะบัด เรียบร้อย ได้เลนมาเพียบ เปิด มันโตใช่ไหมเนี่ย โอ้โหมาเพียบเลย เฮ้ยอย่าเยอะสิ ฆ่าไม่ทันนะเนี่ย ฆ่าไม่ทันนะเนี่ย เสียบหน้าเสียบหน้าหลักๆคือเอาหมาสามหัวก่อนไอ้สามหัวนี่คือสู้ยากมากโอ้โหมึงไม่หมดอีกเหรอไม่หมดอีกเหรอ โชมานี่เสียบ ปัด โอ้โหเยอะมากเยอะมาก ปาด จับ เสียบหน้าเสียบหน้าเมื่อกี้600ฮิตอะ รัวมากเมื่อกี้แต่เล่นหมดแล้วพลังหมดแล้ว ไททันหมดแล้ว โชมานี่ ปัดหน้าปัดหน้าปัดหน้าฟันเหยินฟันเหยินแน่มึงอุ้ย เฮ้ย โอเคเรียบร้อยฆ่าหมาเสร็จแล้วไอ้พวกตัวที่เหลือมันไม่น่ากลัวไงไอ้พวกลูกตุ้มมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่หมามันน่ากลัวกว่ามันเร็วกว่าไง มาทีละคนเลยน้องเข้ามาครับทีละคนเลยน้องไม่แดกครับบล็อก เมื่อกี้บล็อกมั่วเลยโดนเฮ้ยเลือดกูจะหมดได้ไงเนี่ยเลือดกูจะหมดได้ไงเนี่ยฮะ โอเคเรียบร้อยเสียบเสียบสะบัดชึบหัวแบะเรียบร้อย ยา บล็อกบล็อก ไอ โอเคเรียบร้อยมานี่เสียบเสียบตวัด ชึบ เท่มาก รู้สึกเมื่อกี้เหมือน พี่โดนตีอ่ะ ทำไมดูดีเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วอะหล่ำครึ่งหลอดอะ มันเร็วมากเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมันเร็วมากพี่ดูไม่ทันเลยทีเดียวมันช่างเร็วซะเหลือเกิน ตรงนี้ไม่มีอะไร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 เป็นรูปภาพเฉยๆโอเค ปึ๊บ โอ้เมื่อกี้แบบบอกตรงว่ากูงง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น งงเลยใช่ไหมพี่ก็งงเหมือนกันไม่ต้องถาม อยู่ดีๆก็จุ้งโอเค save save โอเคเดี๋ยวจบ part นี้ที่นี่ก่อนแล้วกันอย่าลืมชอบก็ไลค์นะ subscribe ไปเช่นเคยนะเจอใหม่ part หน้าครับอ๋อเอ้ยอันไหนวะอันนี้โอเค เริ่มงงกับ save ตัวเองไง save มาเยอะเกินไปก็เจอกันใหม่ part หน้าอย่าลืมชอบก็ like subscribe เพื่อเช่นเคยนะเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับผมเย่ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยอ้าวเมื่อดูแล้วก็เลยหามาเล่นเกมไทยกันนะครับ